นางเอกแสนสวยของเรานะคะนางเอกคนสวยของเราค่ะ
อุบลอุบลปั่นเกิดค่ะมื้อนี้
บ้านเจ้าของ
ห่างห่างจากบ้านประมาณสามสิบโล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะคะ
รับด้วยหมอ เรา อยู่จากเก่าก็หายเลย ยามลมช่วยทาง ขอแก่ไทย ขอให้ได้มวนยิ่งเด้อ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เออ เสียงเขาดี เสียงดีเลยวันนี้
เสียงบ่ดี
อืม ไปยืนดูอ่ะไปยืนดูอ่ะเสียงดีมากวันนี้เสียงดี
เสียงเต็มมาก
ตื่นขึ้นมาโพโลเฝ้าแลนรอดไปที่ยานประทัน
ว่าจะความเป็นเสน่ห์นี่
ภาคไปนะแม่ช่องยังเอาเอาเปิดหัว สวัสดีค่ะ
พ่อ มื้อนี้เสียงกล้องบัก
เอาเอามานี่พอที่ความเป็นแตกต่างกว่าทุกคนอยู่ในนี้
แตกต่างเจ๊กอน วันนี้เสียงดีเสียงพอมาก
มื่อนี้ ได้คุยกัน
บอสว้าวก่อน หนึ่งสองสาม ว้าวว้าวว้าวสามเดือน
ต้องให้แบบนี้หนึ่งสองสามว้าวว้าวว้าว ต้องเฮ็ดหนูหนูเฮ็ด
เจ๊ห้อมกับเฮ็ดเจ๊ห้อมเจ๊ห้อมเจ้ากับเฮ็ด
แม่หนูเฮ็ดเพราะว่าหนูหันไข่กับเธอน้ำหนึ่งสองสาม
ว้าว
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 เอาเลยว่าจะความเป็นเอาเป็นทางกัน มื่อนี้
ฟังคอมเมนต์นะคะ
ที่ผ่านมาลำก่อนนี้ มี มื่อนี้ดีกว่าหมู่
เอาแม่ฟังแม่บอกไหมมื่อนี้ แม่ยังบอกก็พออาทิตย์แล้วมา
ตกล็อกลงล็อก ลงล็อก
มั่นใจ มั่นใจแน่
ลงห้อง
มั่นใจมากนะมั่นใจมากวันเนี้ย
เสียงเกินกว่า เสียงได้ พอดีพอดี พวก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  เสียงได้พอดีลงห้องได้พอดี พอดีเสียงครับเสียงครับ เสียงมานะเสียงมานะ นั่นเอง นั่นเอง แต่บัดนี้ มันเลยไปสมบูรณ์กับวันที่สอง วันที่สองมันมาสมบูรณ์กัน เพราะว่าเราก่อนนี้แล้ววันที่สองมันสมบูรณ์กันเลย คำว่า เสียงบ่มีแล้วบ่มีเลย ลำได้แจ่มอีหลีลำได้ม่วน เป็นมื้อที่พอใจพ่อพอใจมากที่สุดมื้อนี้
ข้างหลังแม่
เพราะมื้อนี้เป็นมื้อที่พ่อพอใจอีกมื้อหนึ่ง ลำดีลำดีลำดีสุดยอดเลยสุดยอดเลย แต่ว่าคำว่า อยากเด้อยากไม่นะให้ว่าอยากเด้อยากมาเห็นหน้า
อยากเด้
เออคำแรกให้มันว่าอยากซะก่อนให้เขารู้จักคำว่าอยาก
อยาก
อย่าว่ายากคันว่ายากมันบ่
อยากเด้
มันมีอีกมองหนึงอยู่ มองแม่บอกเรียน
แล้วเมื่อเล็บฟัง
แม่น แววแต่เสียงไอ้ที่โซ ฟาก หนูไม่เล่น
แล้วแต่เสียง
ได้แบบนี้ทุกวันนะ
แววแต่เสียงไอ้ที่โซฝากลมท่อนสองไม่เล่นค่ะ แล้วก็ต่อค่ะ แม่บอกหนูเล่นแต่หนูไม่เล่นหนูอย่าลืม แววแต่เสียงไอ้ที่โซฝากลมแววแต่เสียงต่อเลยนะเอาไหม
แววแต่เสียงไอที่โซฝากลมแววแต่เสียงไอที่โซฝากลมอยากพอ
อยากนั่นแหละ
ฝากลม
ที่แรกเล่นแต่ที่สองไม่เล่นแล้วก็ต่อ
วันนี้
ไม่เราเองเลย
นี่แค่สองจุดนี้หลังจากนั้นคือผ่านหมดเลย
อยากเด้ อยากเด้ อยากเด้
ฟังอยากเด้
อยากเด้
อยากมาเห็นหน้า
อยากเห็นและอยากมาเห็น
เออ
อยากเห็นหน้าใช่ไหมอยากเห็น
คำแรกก็อยาก อยากอยาก
อยาก อยากเห็น อยากเห็นเออ อยากเห็น อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้าอย่าเรียกค่ะอยากอยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า อยากเห็นหน้าอ่อนอ่อน อยากเห็น อยากมาเห็นหน้า ค่อยๆเขาอยาก
คำแรกคือให้ออกอยากซะก่อน คำแรกคำแรกคือให้ออกอยากซะก่อน อยาก อยากมาเห็นหน้า
อยาก อยากไม่ต้องค่ะอยาก
เออให้ว่าอยาก เอา
เริ่มแต่เสียงก่อน อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า
เออ นั่นละ
อยากเรียกเว้นว่างอะไรอยากเห็นและอยากมาเห็นหน้าต่อเลยนะ ทำไม อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้านั่นแหละลูก
เอาโอเคโอเค
เริ่มแต่เสียงเริ่มแต่เสียง แต่เสียงไอที่โซฝากลม แววแต่เสียงไอที่โซฝากลมท่อนนี้ไม่เล่นแล้วก็ต่อเลย เอาใหม่
เอาโอเคครับ
แววแต่เสียงไอที่โซ
พอกันที่หน้าครับ
ฝากล
แล้วแต่เสียงไอที่ซอฝากลม อย่าพอได้ชมนั่นแหละเป็นบุญตา มันเขาจะมันเป็นต่อเลยนะลูก
อยากมีสองจุดนะลูกแก้ให้
สองจุดแค่
เวลาไม่ดี
อยาก ฟังฟัง อยาก อยาก มา อยาก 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 อยากมา อยาก ต่อเลยนะ อยากและอยากและอยากมาเห็นหน้าต่อเลย อยากและอยากมาเห็นหน้า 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 คนคอยเขาท่า เขาท่า อยากคอยเขาท่า เขาท่าอยากเห็นตา
อ่าขอกันที่หน้าครับพี่น้องครับ
พรุ่งนี้เราไปเรียนกัน มันแค่เสี้ยวเล็บเองลูกไม่เยอะ
เดี๋ยวแค่นี้แหละไม่เรียนแค่นี้แค่สอง
มันเหลือแค่นี้ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนแค่เก็บตัวอย่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮม ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศให้มาเรื่อยๆนะคะ
แต่ละจุดให้มันมีความหมายให้มันระยะห่างให้มันแบบมีความหมาย ฟ้อนกิน ถ้าวันนั้นมันจะรั่วมันจะมันจะบ่เป็นตา อยาก เขาท่าอยากเห็น อยากนี้ แล้วก็ต่อเลยนะ อยากนี้และอยากมาเห็นหน้า อยากนี้และอยากมาเห็นหน้า มือถ้าไปเรียนกัน
ครับครับครับ
ไม่เยอะ ถ้าเก็บตรงนี้ได้
ตัวนี้ได้กับพาน ตัวนี้กันดีแล้วมันเสียงดีแล้วดีแล้ว
แม่
เสียงเลิศแล้ว
มือ